ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่พุ่นเป็นหมู่คัก เฮ็ดแล้ว โศกๆหมานๆ พูน พูน ส้มเบิ่งพี่น้อง
มันจะขาเดินตันเลย
เห็ดชนิดนี้ ดอก มา มา โอ้ย เห็ดผึ้งไตไก่ งามๆเลย มา มา งามๆอีกแล้ว งามๆอีกแล้ว มา เห็ดตะปุอยู่ อุ้ย กินแซ่บเด้อนี่ ดอกซ้ำนี่พอดีกินแซ่บพี่น้อง มา มา โตอยู่ข้าง จอดรถอยู่นี่ โตอยู่ข้างรถเด้พี่น้อง อุ้ย มา เห็ดผึ้งเลือดอีกแล้ว อุ้ย สวัสดีครับพี่น้อง หลังจากเมื่อวานบ่ได้มาเนาะ ติดธุระแน่ พ่อใหญ่คอนก็เมื่อยแน่พี่น้อง พักผ่อนจักมื้อ มื้อนี้ก็เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว วันที่ 2 พฤศจิกา 2566 พี่น้อง พาเข้าป่าขึ้นเขา หาเห็ดคือเก่าพี่น้อง มาพ้อแล้วดอกหนึ่ง เห็ดกอ มาลุ้นมาชมนำกันพี่น้องมา เมื่อวานนี่บ่ได้มา เมื่อวานมันบานเลย โอ้ย แต่ว่าบานก็ยังใช้ได้อยู่ดอกพี่น้อง เห็ดกอนี่ยังสวยงามอยู่ โอ้ย ดอกงามอยู่ โอ้ย ท้องขาวเลย งามงามงาม มา มา เก็บเห็ดขาวดินพี่น้อง งามๆเลย มา มา เห็ดขาวดินอีกดอกหนึ่ง มาพี่น้องมา เห็ดผึ้งเลือด โอ้ ขาจ่อยแน่ มา พ้อเห็ดผึ้งดำกำลังจุ่มๆเลยพี่น้อง โอ้ ตุปุติปิอยู่ มา มาพี่น้องมา เห็ดผึ้งเลือด โอ้ เห็ดผึ้งดำ หลง <laughs> เห็ดผึ้งดำกำลังตุปุเลยนี่ นี่ กำลังงามเลยนะ นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย มา มาพี่น้องมา อุ้ย กำลังตุปุติปิ เห็ดผึ้ง
ดอกน้อยมันอัน
นี่เนาะ มา มา พี่ ทั้งพี่ ทั้งพี่ โอ้ พี่ นี่ พี่ พี่ นี่พี่น้อง นี่ อุ้ย เห็ดผึ้งเลือดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ โอ้ย ลูกมัน เห็ดผึ้งเลือด ฮะ อุ้ยแฝดเลยบัดแม่กับลูกบัดนี่หุ่น หุ่น อุ้ยตัวนี้ก็แฝดคือกันนี่ อุ้ยงามงามงาม พุ่น อีกคู่หนึ่งแฝดมีแต่แฝดอยู่นี่หวาน นี่ พุ่น งามงามซ้ำนี่พอดีแกงแสบ มามา โอ้ย งามงามเลย มามาเห็ดผึ้งเลือดอีกแล้ว อุ้ย งามงามเลย หมานเห็ดผึ้งเลือดบ่มานี่ พี่ดอกนึง กำลังตะปุตะปิเลยนี่ มามา เห็ดผึ้งเลือด โอ้ ดอกบาน นี่ดอกนึง มามาพี่น้องมานี่ ใบตองปกเพิ่นนี่ อุ้ยดอกงามๆอยู่เด้นี่ อุ้ยพุ่น นี่ดอกนึงนี่ พุ่น โอ้ยงามงาม มามามาพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว อุ้ย เห็ดผึ้งไตไก่นี่นี่เอาตัวพี่พุ่น ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแน่พุ่นเป็นหมู่คัก เห็ดกำลังออกใหม่ มา เริ่มเอาดอกนี่ละก่อน อุ้ย ได้ละ ตัดขาเลยละ พุ่น โอ้ โอ้หลุดมือ
เอา
เอาอยู่นี่
บ่พอพอแท้
เอาบ่
บ่เอาดอก
เนาะ อุ้ยเอาไว้ซะพี่น้องอุ้ย
เอาแต่ซุ่มนี่ ซุ่มมันขึ้นขานี่
นี่นี่นี่ เอาตัวนี้ ตัวนี้พวกแกงได้อยู่นี่ มาตัวนี้ โอ้งามงาม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดชนิดนี้แซ่บ ดอกใหญ่มันอุ้ย ทำนี่ที่มันแสบ เอาเลยมันสูงกันล่ะ อุ้ยแฝดเลยบาดนี้ มาอยู่นี่อีกสองดอกอุ้ยจีมัน นี่ เอาไว้เนาะ งามงาม ไปย่างอีกพี่น้องย่างอีก
ให้มันโปกกันเลยค่ะ
เอาไว้ถ้าบ่เก็บหมูไหม ใช่ล่ะ
นี่ก็แม่นเฮ็ดดินี่
เฮ็ดนั่นน่ะเอาไว้ซะตัวนั้นมันยังดอกน้อยนี่บ่เอาตัวนี้บ่
เออ
สามดอก อุ้ย
กำลังพอแกง
บ่ได้ตัดขาเลยตัว
ก็เลยบ่พอ
เบิดแล้ว มามาพี่น้อง เห็ดเพิงแดงขาลาย โอ้ย งามงามงามบ่ ออกเป็นหมู่ในแม่ มามาพี่น้อง เห็ดผึ่งขาวบาดนี้ มื้อนี้อาจจะเป็นเห็ดร่วมเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาเห็ดผึ่งเลือด โอ้ยดอกงามเลยพุ่น โอ้ยพุ่นโอ้ยท้องยังงามอยู่ มาพี่น้องมา เห็ดผึ่งเลือดเห็ดผึ่งเลือด พี่มาเบิ่งดอกใหญ่สิใส่ได้บ่ พี่ เพิ่นออกลี่คือหยังเด้นี่อยู่ใต้เงาไม้โอ้ได้ได้ได้ นั่น ด่างเผิงยังบ่ทันสิตีอยู่น่ะ งามงาม มามาพี่น้องตามมา ได้ล่ะ โอ้นี่นี่นี่ มามา โอ้ย กำลังงามๆเลยนี่ งาม แกงแซ่บๆมามา
ใช่พอ
มามานี่นี่ กำลังตุปุติปิเลยนี่พี่น้องอุ้ย ซ้ำนี่แกงแสบ ขาก็แสบนี่ นี่ดอกแฝดบาน อุ้ยสามตัวนี้ สามดอก เอาโหลดหน่อยเนาะ
เอาเลย
คุณดอกนึง นะเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆ โอ้ย พี่ทั้งพี่ทั้งพี่ นี่ ดอกนี้ก็งามคือกัน งามคือกัน งามคือกัน โอ้ย เกาะเลย ไปเรื่อยๆ พอได้เก็บอยู่พี่น้องมื้อนี้ พุ่น อู้ย ออกที่ไม่เป็นแปลนเลยตัวนี้ โอ้ย เกือบเตะเหมือนกัน อู้ พุ่นดอกหนึ่งนั่น
เดี๋ยวบ่เห็นเลย
เดี๋ยวบ่เห็น โอ้ย ไป เอาดอก โอ้ย ดอกนี้ก่อนก็ได้นี่ นี่ โอ้ย ดอกมีแต่ดอกงามๆ เด้อพี่น้อง โอ้ เก็บไปนำ หาไปนำด้วยสายตา เอา ส้มกระตาพี่น้อง พุ่นกระตา มันหมาน มีแต่ดอกงามๆ มื้อนี้ มา เห็ดผึ้งเลือดอีกสองดอก <laughs> โอ้ย อยู่ไกล โอ้ย เห็ดผึ้งแดงขาลาย โอ้ โอ้ย เห็ดผึ้งขาโกนก็ออกพี่น้อง นั่น โอ้ย เห็ดผึ้งไตไก่ โอ้ย ดอกงามแฮง เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง มา มา เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง มา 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 เห็ดผึ้งแดงขาลาย อุ้ย เห็ดกำลังออกงามๆ เลย เห็ดผึ้งไตไก่ โอ้ย กำลังกินแซ่บอยู่นั่น กำลังออก กำลังออก มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อ กำลังตุปุติปิ มา มา ดอกงามๆ สวยๆ งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย งามๆ เลย เห็ดผึ้งเลือดขาลาย สวยๆ คืองามแท้ มาเห็ดผึ้งเลือดอีกแล้ว โอ้ย ดอกดำปึ๊ดเลย มามา อุ้ย เห็ดผึ้งน้ำอ้อย พูนท้องแดงอองตองเลยนี่ดอกนึง อุ้ยหล่มปางงางเลยนี่ โอ้คุณ มาพี่ดอกนึงพี่ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะเห็ดผึ้งน้ำอ้อยกำลังออก ดอกน้อยๆสิได้เก็บอีกหลายมืออยู่พี่น้อง มามา เห็ดผึ้งน้ำอ้อยอีกแล้ว
เห็ดกอจ้ะ
นะเห็ดผึ้งเลือดขาไหลเลย โอ้ยดอกงาม
เห็ดผึ้งข้าวโกนจ้ะ
เห็ดตะปุอยู่ อุ้ย กินแสบเด้อนี่ ดอกซ้ำนี่พอดีกินแสบพี่น้องขากับพออ้อยดี มา เห็ดผึ้งเลือดขาลายคือเก่า อู้ เห็ดผึ้งแดงขาลายโอ้โห โอ้กระดอกงามๆเลย นะเห็ดผึ้งไตไก่อีกแล้ว อีกดอกหนึง
ท่อเห็ดบ่นี่
เห็ดไป เอามันจะว่านี่เอาไว้ซะโอ้ย แม่นเบิดเอา
ไปบ่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ปกไว้ก่อน เห็ดผึ้งเลือดขาไหลกับพี่น้อง มาเก็บเห็ดขาวดินบาน โอ้ย พี่ดอกนึง พี่ดอกนึง นะ ดูอีกดอกนึง พี่ดอกนึง
เห็ดผึ้งข้าวโกนจ้ะ
มา มา เก็บเห็ดผึ้งเลือดอีก พี่ ทั้งพี่ โอ้ มีแต่ดอกตุปุตุปิงามเลย งามแฮง งามแฮง โอ้ ตัวนี้ฝาแฝด นะพี่ ตัวใดก่อน
นี่ก็นะพอ
โอ้ย นี่ ใบตองปกไป
บ่เห็น
<laughs> โอ้ย นี่เต็มงาม เห็ดกำลังออกใหม่นี่ โอ้ ไป อยู่พุ่นดอกหนึ่ง ปิดก่อนก็ได้ อ่ะ ปาดข้านี้เลยเด้อ พุ่น อุ้ย งามๆ เลย นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย เจ้าของเตะพี่น้อง พูดในดอกหนึ่ง
นี่
นี่ เตะจนหัวหลุด
นี่เด้อพ่อดอก
พูน โอ้ย เห็ดกำลังออก บ่เห็นดิล่ะ มา มา โตอยู่ข้าง จอดรถอยู่นี่ โตอยู่ข้างรถเด้พี่น้อง อุ้ย กำลังแกงแซ่บ กำลังแกงแซ่บท่านนี่ มา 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 เก็บนำกันอีก งามเลยพุ่น อุ้ย หอยเดือดเลย มาพี่น้องมา พ้อแล้วอีพ่ออีแม่มันบัด อู้ย งามคือเก่า
เดี๋ยวพ้อดอกหนึ่ง
ใช่ล่ะ เนี่ย พ่อบ่เห็นเลย
ดอกน้อย นี่
โอ้ นี่ โอ้ย ตัวหันตัวหลังมันบ่เห็น นั่น กำลังจูมเห็ด นั่น มาพี่น้องมา เห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้งไข่ โอ้ มาพี่ มาพี่ กำลังตุปุตุปิเลยเห็ดมื้อนี้พี่น้อง อีกดอกนึง มาพี่มาพี่ โอ้ย แฝดอู้ย เสือมันคือลายเสีย มามามา ผู้อู้ดอกหน่อยมัน พี่ โอ้ยซ้ำนี่นี่แกงแสบ สองดอก อีกดอกนึง เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง โอ้ยนี่ดอกนึง อุ้ย มา แขนจะเหงาอยู่ อีกดอกนึง ตัวนี้เอาไว้ มามามา เก็บเห็ดผึ้งไตไก่แล้วก็มาเก็บเห็ดผึ้งเลือดบาน
แม่นข้าโกนหมดเลย
อุ้ย ดอกงามนี่ใช่ล่ะ เออแม่นอีหลีตัวละ
เอาดอก
โอ้ยเห็ดผึ้งขาโกนเอาเลยแล้ว เห็ดผึ้งขาโกนก็ออกได้พี่น้องเลย โอ้ยตันจะลือเลย มามาทักที่ ใช่ล่ะ นะ เห็ดผึ้งเลือดขาลาย งามเลย ไป พอได้เก็บอยู่พี่น้อง หาไปเรื่อยๆก็คือจะเห็นอยู่ พอได้เก็บได้แกงอยู่นี่โอ้ดอกนี่ดอก งามคักเว้ย โอ้ งามแฮะ มามาพออีกแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งเลือดขาลายงามๆเลยนี่ มามามา เห็ดผึ้งไตไก่พี่น้อง เห็ดผึ้งขาวพี่น้อง กำลังอุปุอุปิ โอ้มันมาถือใหม่ มามา โอ้ เห็ดผึ้งไตไก่ งามๆเลย
เอาเลยหัวตัวนี้
มามาพี่น้องมาโอ้ยสองดอกคุณเจนี่
สองดอก
อยู่ทางนี้เห็นดอกเดียวมันบังกัน
เห็นสองดอก
นี่เอา มาเก็บเห็ดผึ้งเลือดอีกพี่น้อง อุ้ยโอ้ยบ่ได้ตัดขาเลยหักพอดีเลย มาทั้งพี่ ทั้งพี่ทั้งพี่ทั้งพี่ โอ้ย พุ่นเห็ดผึ้งไตไก่กำลังได้พี่น้องเอ้ย พุ่นอุปุอิปิ มามา เรื่อยๆเรื่อยๆ พุ่นกระตากระถัง นี่ดอกหน่อยมัน นี่ เขาเอาแต่ดอกพ่อแกง นั่น ดอกนี้เอาไว้นี่ นี่ ไป ได้ละ โอ้พี่ นะ พอเรื่อยๆพอเรื่อยๆ มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ด ออกเลยเทื่อที่สองเนี่ยนี่ มันเห็ดพอดีแกงเลยมื้อนี้ มามา เก็บไปเรื่อย พี่ โอ้ยงามเลย มาทางพี่ เห็ดผึ้งเลือดกับเห็ด ผึ้งไตไก่ออกนำกันบาน
ใช่พอคิดถึงเดือด
นี่ นี่ พูนเห็ดผึ้งไตไก่
ใช่ ใช่พอ
ดอกคนอะไร เอาอยู่นี่
เอาเลย
พี่ล่ะ อุ้ย แข็งแกแดเลย นั่น
ฝนบ่ตกใส่ดอก เอาปกตาอีกเทื่อนึงก็ได้ค่ะ
นี่กระตาพี่น้อง พูน ได้คอนแล้วเกือบเต็มเนาะมีแต่ดอกจุ่มๆเลยพี่น้องโอ้พี่
ใช่พอ
พี่พี่พี่นี่โอ้ยเกือบกระตาตั้ง นี่นี่
โอ้ยพี่ได้พอพุ่น อะไรอยู่บ่
นี่บ่
เออ
โอ้มันเว้ย เอาเอาพออีกแล้ว เห็ดผงไตไก่ มามา เห็ดผงไตไก่เห็ดผงเลือดอยู่นี่ล่ะพี่น้อง มามา เห็ดผงดำพี่น้อง ดอกกำลังงามๆเลย อุ้ย มาบาน เห็ดผึ่งน้ำอ้อยพี่น้องบานนี่พูนทองแดงอองตองเลย มาดอกหนึง กำลังจูม พูนดอกหนึง กำลังจุ่มจุ่ม เอาไปใส่ไป
ตัวนี้ก่อนนะพอ
นะ มันอีกแล้วพี่น้องมันอีกแล้ว โศกๆมันๆ พูน พูน ส้มเบิ่งพี่น้อง
มันจะขาเดินตันเลย
เห็ดชนิดนี้ ดอกดำก็จริงแต่ว่าแสบด้วยพี่น้องเลย แสบแสบแสบ
ใส่อะไรวะ
โอ้ มา มา น้ำปุดปุด คือไตไก่นี่ บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งช็อกโกแลต <laughs> โอ้ อ่ะ พี่น้อง พู้น เห็ดผึ้งไตไก่ นี่อีกดอกหนึ่ง มา มา งามๆ อีกแล้ว งามๆ อีกแล้ว พู้น อุ้ย มันคือสวยคืองามแท้พี่น้องเอ้ย พู้น พู้น สองดอก นี่ดอกน้อยมัน ตุปุตุปิอยู่ พู้น อู้ มา มา มาอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้ว ดอกใหญ่ๆ เลย พู้น เอา โอ้ย เอาทั้งสามมันปาดพี่น้อง โอ้ย ลง เอามา นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย พ้อเห็ดดอกใหญ่เลย เปื้อป่วงไปแล้ววะนี่ เอา สองดอก มา เห็ดผึ้งเลือดดอกงามพี่น้อง พู้น มาสรุปเห็ดพี่น้อง ยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง ส้มเบิ่ง มีแต่ดอกงามๆ ดอกนุ่มๆ จุ่มๆ เลย เห็ดกำลังออกพี่น้อง เห็ดกำลังออก ถ้ามันดอกใหญ่นี่บ่ อุ้ย เหลือกะต่าพ่อใหญ่ค้อนได้นี่ กะต่านี่ไว้นี่ใหญ่เติบได้นี่ ยายกรกะไคแน่ละ อาการดีขึ้นละ เพิ่นก็อยากมาเก็บเห็ด มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้อง กลับบ้านแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel สำหรับมื้อนี้กลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ